ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ ก็หลังจากที่ดันหญ้าออกเรียบร้อยนะครับ งานหยับเลยครับครั้งนี้ ทีแรกที่มาดูนะครับ ข้างบนก็แข็งนะครับ ใช้จอบขุดนี่ แข็งโป๊กเลยนะครับ แต่ดันลงไปประมาณสัก2 คืบนะครับ เละแล้วครับข้างล่าง ตรงนี้ก็เป็นสระเก่านะครับ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ อาจจะเอา ครึ่งนั้นไปให้หมดนะครับ แล้วก็เอาครึ่งนี้มาทำคันน่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราจะดันตรงนี้ออกมาใส่ตรงข้างนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเอาล้อหน้าลงนะครับ จมเลยนะครับ มิดล้อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองนี้นะครับ ดูมุมมองด้านหน้าไม่ได้ครับ ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมมองด้านข้างดูครับ ตอนนี้ก็จะดันไปไว้ข้างบนนี้นะครับ ดัน ไปประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ทำคันตรงนี้นะครับ ลื่นมากครับ ถ้าเอา M60 มาเนี่ยผมว่าไม่เสร็จแน่นอนครับงานนี้ M60 ดอกยางเริ่มไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันแล้วครับ มิดล้อเลยนะครับ ไม่รู้จะดันดินมาตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ จะดันไปข้างเดียวก็ไม่มีที่ยืนนะครับไม่มีที่อยู่นะครับรถนะครับ เดี๋ยวเราลองดันมาทางนี้ครับไม่รู้จะมาถึงที่ไหนนะครับ เดี๋ยวดันมาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะติดหล่มหรือเปล่านะครับ ไม่น่าแล้วครับ จบข่าว ล้อหลังมันลื่นครับมันตรง ดินที่เป็นเนินนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาคัน M60 มาลากออกนะครับ เมื่อกี้ว่าจะถอยขึ้นไปนะครับแล้วก็ดันมาทางนี้นะครับถอยไม่ขึ้นนะครับ มันลื่นล้อหลังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe และลูกกระดิ่งด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ผมก็ฝาก อีกช่องหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง รถไถซิ่งวิ่งทางสวนนะครับ เผื่อเครื่องนี้แบตเตอรี่หมดนะครับ เดี๋ยวจะได้เจอกัน ยาวๆเลยนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ